เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ เอฟ ซี จังหวัดกำแพงเพชรส่งมาขาย สวัสดีพี่น้องบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบ พบกับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอป.ปลามาเปิดกล่องฮะกล่องซึ่ง นักสะสมจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอรู้สึกจะเป็นอะไรฮะขานุวรรักษ์บุรีใช่ไหมหรือว่าอะไรเอ่ย <laughs> น่าจะประมาณนั้นเออชื่ออำเภอเนี่ยอำเภอนี้ชื่อเพาะ เอฟ ซี เนาะเนาะขานุวรลักษ์ใช่ไหมฮะ อ่ะขานุวรลักษ์ บุรีประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะอ่ะก็จังหวัดกำแพงเพชรเนาะอ่ะสวัสดีเจ้าของกล่องท่านนี้นะสวัสดีฮะผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณอ่ะกล่องของท่านได้มาถึงมือป.ปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวป.ปลาเปิดกล่องเปิดกล่องดูเหรียญของท่านว่าเหรียญของท่านนั้นเป็นเหรียญที่ตกลงกับแอดมินไหมนะพูดคุยกับแอดมินแล้วแอดมินรับแล้วหรือยังเป็นเหรียญติดมาอ่านอกรายการไหมอะไรไหมเดี๋ยวป.ปลาเปิดไปแล้วก็เราพูดคุยกันเนาะให้รายละเอียดกันไปอีกครั้งหนึ่งนะหลังจาก ที่กล่องท่านมาถึงป.ปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปิดกล่องกันโอเคเนาะใครที่ ยังสงสัยว่าช่องของป.ปลานั้นรับซื้อเหรียญจริงไหมเราก็ถามว่ารับซื้อจริงไหมอ่ะจะส่งเหรียญมาบ้างก็ไม่กล้าอะไรประมาณนั้นก็เอาง่ายๆเลยฮะก่อนที่จะรับซื้อจริงไม่จริงนะฮะให้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนนะเพราะป.ปลาเองก็ ได้ได้รับคำถามมาหลายท่านเหมือนกันบอกว่ารับซื้อจริงไหมอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะอ่ะก็ยังไงดีเอ่ยแบบว่า ก็คือจะบอกว่ารับซื้อจริงเลยแต่ว่าบางทีเราไม่เห็นเหรียญของท่านนะเนาะท่านต้องแอดแอดไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนฮะนะ ไอ ดี ไลน์ เอฟ ซี ห้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะแอดไลน์ตรงนี้ก่อนแล้วก็ถ่ายรูปหน้าหลังของเหรียญส่งมาแต่เหรียญที่จะต้องจะส่งมานั้นท่านต้องต้องต้องอ่า ศึกษาในช่องของป.ปลาก่อนนะฮะนะบางทีส่งเหรียญมาที่ทางช่องไม่ได้รับซื้อเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ตรวจอ่าไม่ได้ตอบไปนะเหรียญไหนที่เราไม่รับบางครั้งเราอาจจะไม่มีเวลาตอบเราอาจจะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปเลยฉะนั้นก็รับซื้อจริงไหมอันนี้ก็ต้องอยู่ขึ้นขึ้นอยู่กับว่า เป็นเหรียญที่ช่องป.ปลาประกาศรับซื้อไปหรือเปล่าเนาะก็มา มาศึกษากันก่อน เอฟ ซี ฮะอันนี้เหรียญอ่ะก่อนเข้ารายการป.ปลาขอขั้นนิดนึงฮะ เอฟ ซี ฮะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะอ่ะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนหากคลิปวิดีโอช่องของป.ปลานั้น มีประโยชน์กับตัวท่าน ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดเหรียญกันเลยดีกว่า เอฟ ซี ฮะ ป.ปลาเปิดเหรียญเลยเนาะดูซิว่าเหรียญจังหวัดกำแพงเพชรนั้นเป็นเหรียญที่ช่องอ๋อเป็นเหรียญเด็ดไหมช่องของป.ปลารับซื้อไหมเป็นเหรียญติดมากี่เหรียญอะไรกันโอ้โห เอฟ ซี ซื้อเหรียญทุกวันนี้ลำบากเหมือนกันนะฮะนะบางทีเราเปิดกล่องเนี่ยเป็นเหรียญที่นักสะสมเขาเป็นเหรียญติดมาอะไรประมาณเนี้ยนักสะสมทางบ้านดูก็เหมือนกับว่าเอ้าช่องป.ปลารับซื้อนี่อะไรประมาณนี้ ก็ต้องดูคลิปปอปาให้จบแต่ละคลิปด้วยนะฮะเราไม่ดูเผินๆหรือว่าไปดูที่อื่นแล้วมาให้ช่อง ดูที่อื่นแล้วมาขายช่องของปอปามทีแต่ละพื้นที่แต่ละช่องนั้นซื้อขายเหรียญไม่เหมือนกัน เอฟ ซี ฮะแล้วแต่ความสามารถเนาะการนำเสนอของเขาอันนี้เป็นอะไรเอ่ยฮะเหรียญไหนอ่าเหรียญไหนปลอมไม่ต้องส่งคืนโอ้โหขอบคุณฮะใจใหญ่เหลือเกินก็ไม่พยายามให้เป็นภาวนาให้เป็นเหรียญแท้นะโอเคนะถ้าปลอมยังไงเดี๋ยวป้าปาก็แจ้งตรงนี้เลยนะดีฮะดีนะท่านอ่าเนาะป้าปาขอบคุณมากฮะนะป้าปาจะได้ไม่ต้องกังวลกับท่านด้วยเนาะไม่ต้องกังวลเลยเจ้าของเหรียญเขาเขียนมาแบบนี้แต่ปอปาจะพยายาม อ่ะดูแลให้ดีที่สุด เอฟ ซี ฮะถ้าหากปลอมก็บอกว่าปลอมเลยเนาะดูก่อนนะฮะ เอฟ ซี ดูแล้วคล้ายๆอ่าอืมยังไงดีฮะ เอฟ ซี ฮะอ่ะเดี๋ยวปอปาตรวจสอบให้เหรียญต่อเหรียญเลยเนาะอันนี้เป็นเหรียญห้าบาทคุดเก้าเหรียญ เอฟ ซี ฮะก็มีเหรียญปลอมแปลงมาด้วยตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า สิบหกประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวปอปาตรวจสอบให้ทีละเหรียญเลยนะฮะเนาะอ่ะ อันนี้เป็นเหรียญแท้ฮะนะเป็นเหรียญแท้หนึ่งเหรียญละเดี๋ยวป้าปาอ่าดูอีกรอบฮะ หลายคนอยากให้ป้าปาชี้จุดอีกสักครั้งหนึ่ง นำเหรียญแท้เหรียญปลอมมาเปรียบเทียบทำเป็นคลิปวิดีโอโอเคฮะเดี๋ยวป้าปาทำให้เนาะอ่าอ่าโอเคฮะในเหรียญแท้ป้าปาภาวนานะป้าปาอยากได้เหรียญแท้มากเลย เอฟ ซี ฮะเนาะแต่ถ้าปลอมก็คือปลอมไปเนาะเป็นไปตามเงื่อนไขฮะ เอฟ ซี ฮะเพราะเหรียญตัวนี้ปลอมมาเป็นครึ่งหนึ่งนะโอเคนะฮะ อ่าเหรียญนี้เหรียญแท้ เอฟ ซี ห้าสองเหรียญละปอปาภาวนาอยากให้เป็นเหรียญแท้ทั้งหมดเลยเพราะช่องของปอปาประกาศรับซื้อไปแล้วก็อยากได้เข้ามาโอเคเนาะมาดูเหรียญที่สาม เหรียญนี้ก็เหรียญแท้ เอฟ ซี ฮะสามเหรียญละผ่านไปสามเหรียญละนะเหรียญนี้ปอปาไม่มั่นใจเดี๋ยวปาดูให้นะเนื้อมันแปลกๆ โอเคฮะ เอฟ ซี ฮะ เหรียญนี้เหรียญปลอมนะฮะอ่ะสังเกตดูอ่ะถ้าเหรียญแท้ก็จะติดหมดนี้ให้ดูสักเหรียญเนาะเหรียญปลอมให้ เอฟ ซี ฮะดูที่เริ่มขาดนะฮะนะคอคุดคออะไรเขาขาดเขาจะไม่ชัดเจนนะคล้ายๆเขาปั๊มมาไม่ชัดเจนเห็นไหมฮะเหรียญนี้น่าจะปลอมมาน่าจะเดี๋ยวปาปาดูเท้าคุดก่อนฮะ นี่ปลอมได้เหมือน เอฟ ซี ฮะถือว่าปลอมได้เหมือนนะสำหรับเท้าอุ้งเท้าคุดเนี่ยนะโอเคเหมือนมากเลยยังไงเดี๋ยวป้าปาดูให้อีกรอบนึงแล้วกันเนาะจะได้ดูเหรียญอื่นไปด้วย เอฟ ซี ฮะมาดูเหรียญต่อมาให้ เอฟ ซี ฮะสี่เหรียญรู้สึกจะมีปลอมอยู่หนึ่งเหรียญผ่านไปสามเหรียญเลย เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญแท้สามเหรียญก็ถือว่าดีมากแล้วนะดีมากแล้วนะอ่านี้ก็ดูเผินๆน่าจะเป็นเหรียญแท้ดูเนื้อเหรียญนะแต่ป้าปาไม่ได้ดูลวดลายนะดูเนื้อเหรียญนะฮะ ไม่น่าเชื่อ เอฟ ซี ฮะปลอมฮะนะปลอมเหมือนกันเหรียญนี้อ่ะดูนะฮะเหรียญเหรียญปลอมเนี่ย ตรงคอคุดนะฮะคอคุดบ่าคุดเนี่ยเขาจะเริ่มขาดแล้วแล้วก็ตำลำตัวคุดเนี่ย เอฟ ซี ฮะเขาจะขาดนะเขาจะเริ่มขาดละอ่ะลายลักษณ์เขาจะไม่ชัดเจนเห็นไหมฮะเขาจะขาดขาดเขินๆกันอ่าไม่มีเกินมีแต่ขาด เอฟ ซี ฮะนะนี่คือส่วนหนึ่งของเหรียญปลอมนะเขาน่าจะไม่ใช่ปลอมมาครั้งเดียวใน เอฟ ซี น่าจะปลอมหลายครั้งอะนะเพราะว่าเขาเริ่มพัฒนามาเหมือนมากเดี๋ยวป้าปาจะให้ดู ระดับเหรียญปลอมตั้งแต่ปลอมแบบไม่ได้เรื่อง นะฮะแล้วก็ปลอมมาดูดีเรื่อยดูดีเรื่อยปาปาพยายามใช้ใช้จิตจุดคิดอยู่ว่าปลอมมาน่าจะเป็นหลายรุ่น เอฟ ซี เดี๋ยวป้าปาทำทำให้ดูดีกว่าเนาะ เดี๋ยวป้าปาจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูใน เอฟ ซี นะสำหรับเหรียญปลอมที่ขอกันมาพอดีเนาะเดี๋ยวป้าปาทำให้ดูว่าอ่ะดูเหรียญต่อมา เอฟ ซี ฮะเนาะอ่ะมาดูกันต่อ เหรียญนี้ก็น่าจะปลอม เอฟ ซี ฮะตอนนี้ดูยากมากนิดนึงเลยเพราะว่าเหรียญค่อนข้างจะเก่านะฮะเพราะว่าดูเหรียญเนี่ยต้องดูรายละเอียดของของลำตัวคุดด้วยนะจุดๆหลายๆสำหรับตัวคุด เอฟ ซี ฮะด้านหน้าก็เหมือนกันเขาเขาค่อนข้างยอมรับเลยว่าเหรียญเหรียญเขาจะลบเลือนนะก็ปลอมสามเหรียญ เอฟ ซี ฮะมาดูเหรียญที่สี่อ่ะมาดูเหรียญ เหรียญที่เหรียญที่เจ็ด เอฟ ซี ฮะอ่ะ ขอเหรียญแท้สักเหรียญได้ไหม เอฟ ซี ฮะ อันนี้ก็เป็นเครือข่ายของเหรียญปลอมเลย เอฟ ซี นะก็เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยถ้าดูจริงๆเนี่ยเป็นเหรียญแท้สามเหรียญนะเหรียญปลอมถึงสี่เหรียญเลย เอฟ ซี ฮะอ่าเดี๋ยวปาปาชี้จุดเหรียญสุดท้ายดูเนาะเพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวนิดนึงเพราะปาปาก็สงสารฮะอ่าเกรงใจลูกค้าเกรงใจเจ้าของเหรียญนะที่จริงปาปาอยากให้เป็นเหรียญแท้ทั้งหมดเลยนะเพราะปาปาเองก็ต้องการอยู่แล้วแต่พอปาปามาเห็นแบบดีฮะเจ้าของเหรียญเขาเขายอมรับก่อนที่เหรียญจะถึงมือปาปาเนาะเขายอมรับมาจากบ้านเขาแล้วปาปาขอบคุณมากๆเลยนะถ้าเหรียญปลอมไม่ส่งคืนเดี๋ยวปาปาให้ดูจุดนะฮะ เอฟ ซี ฮะนะดูเหรียญปลอมเป็นบทบาทนิดนึงอีกเนาะเพราะว่าอ่าถือว่า เจ้าของเหรียญจะได้สบายใจ เอฟ ซี ฮะนะคอคุดเนี่ยเขาจะขาดเลย เอฟ ซี ฮะนะแล้วตรงคอคุดเนี่ยเขาจะมีจะงอยเล็กๆสังเกตดูนะฮะถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ยเขาจะเป็นจะงอยที่สวยมากเลยเดี๋ยวปาปาจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูใหม่ดีกว่านะฮะปาปาจะเอาเหรียญแท้สวยๆเลยคมๆเลยมามาทำคู่กับเหรียญปลอมเดี๋ยวปาปาขอเวลาเดี๋ยวต่อจาก น่าจะเป็นคลิปต่อๆไปไม่นาน เอฟ ซี ฮะนะเดี๋ยวปาปาทำให้ดูนะอ่ะเพราะหลายคนก็ขอกันมาเหมือนกันแต่ก็ต้องดูหลายจุด เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะสรุปแล้วเหรียญเก้าเหรียญ เอฟ ซี ฮะอยู่ในเงื่อนเงื่อนไขของเหรียญแท้เนี่ยประมาณสามเหรียญนะฮะเนาะก็เป็นเหรียญปลอมอ่าเป็นเหรียญปลอมอ่าประมาณสี่เหรียญเนาะประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะนะอ่ะประมาณนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราจะดูเหรียญใหม่กันต่อไปยังไงเดี๋ยวปาปาจะตรวจสอบรอบสองให้นะฮะตรวจสอบรอบที่สองให้โอเคเนาะเอาให้สุดวิสัยปาปาจริงๆเลยนะเพราะเหรียญเขาจะมองไม่ค่อยชัดเจนนะแต่ชัดเจนดูง่ายนะดูง่ายสำหรับปาปามาต่อมา เอฟ ซี ฮะมาเป็น เนาะ อ่ะอันนี้ได้มาสองเหรียญนะฮะอ่ะก็เป็นเหรียญรอห้าตราแผ่นดินนะฮะเหรียญรอห้าตราแผ่นดินใครมี เอฟ ซี ฮะอันนี้อะไรเอ่ยฮะ อ๋อ เดี๋ยวป้าดูให้นะฮะอ่ะดูให้ดูให้นะฮะ อ่ะเขาบอกมาว่าเป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาดนั่นแหละ เอฟ ซี ฮะเขาบอกว่าเกือบตรงนะแต่นี้จะเกือบแค่ไหนเรามาดูกัน เอฟ ซี ฮะนะ องศาที่ได้ราคาจริงๆก็คือองศาพระเศียรขวางเป๊ะปะปาเพิ่งคลอดคลิปออกไปนะพระเศียรขวางเป๊ะกับพระเศียรตรงเป๊ะเพราะเหรียญตัวนี้จะผลิตออกมาสลับด้านใช่ไหมฮะอ่ะ ปะปาหมุนให้ดูฮะ อ่า เอฟ ซี ฮะเป็นพระเศียรเลยตรงนะฮะนะเป็นพระเศียรเลยตรงอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่แปลกเหมือนกันโอเคเนาะ แต่ว่าอย่างไงแล้วเนี่ย ปะปาก็รับซื้อกว่า ถ้าสภาพเหมือนกันปะปาก็รับซื้อแพงกว่าเหรียญสลับด้านธรรมดาอันนี้ปกติธรรมดาใช่ไหมอ่ะหมุนโอเคฮะอันนี้เหรียญนี้ปกติธรรมดานะอ่ะอันนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่มีรอสอและเหรียญนี้และ เอฟ ซี ฮะ เหรียญนี้ก็ไม่มีรอสอเหมือนกันใน เอฟ ซี ฮะสภาพก็ใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมฮะอันนี้จะสวยกว่าถ้าพูดแล้วนะจะจะดูดีกว่านิดนึงโอเคเนาะถ้าหากสภาพเท่ากันเนี่ยเหรียญรอห้าตราแผ่นดินผ่านใช้ใช่ไหมเราเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อย เอฟ ซี ฮะนะก็ที่อย่างนี้ได้สี่ร้อยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเหรียญไหนอ่าเหรียญนี้เหรียญเหรียญเหรียญเนี่ยคามือปะปาเนี่ยได้สี่ร้อยนะเขาเป็นเหรียญพระเศียรสลับใช่ไหมอ่ะได้สี่ร้อยเหรียญเนี่ยถ้าเป็นพระเศียรปั๊มผิดพลาดในรูปแบบอย่างนี้ราคาเกินอยู่แล้วอาจจะเท่าไหร่ปะปาก็ขอดูสภาพผิวเหรียญแต่คงจะตกลงกับแอดมินบ้านแล้วใช่ไหมเดี๋ยวปะปาไปคุยกับแอดมินอีกครั้งหนึ่งโอเคเนาะเป็นรูปแบบที่หน้าอ่าระดับเนี้ยปะปาได้มาเป็นเหรียญแรกนะก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกเลย เอฟ ซี ฮะเอาแล้วได้มากันสองเหรียญปั๊มผิดพลาดเหรียญหนึ่งนะเลยตรงนะเสียนเกือบตรงอ่ะอันนี้เขาเรียกเสียนเลยตรงนะฮะตรงนี้เนาะประมาณนี้อ่ะเกือบตรงจะอยู่แบบนี้นะแบบนี้อันนี้จะเป็นเลยตรงโอเคฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญแปลกกันเลยทีเดียวอ่ะเหรียญรอห้าตราแผ่นดินนะฮะใครที่มีฮะปะปาเริ่มรับซื้อที่เหรียญละสี่ร้อยอะไรประมาณนั้นเนาะ เหรียญเหรียญรอห้าตราแผ่นดินเนี่ยราคาไม่แรง เอฟ ซี ราคาไม่แรงนะก็ก็ต้องไปไปดู ดูตามสภาพผิวเหรียญกันด้วยไง เอฟ ซี อ่ะอันนี้เป็นเหรียญเหรียญอ่าสิบบาทคุดเอาละเนาะเราจบตรงนี้ก่อนเนาะวางไว้ก่อนอ่ะอันนี้เป็นเหรียญสิบบาท <laughs> เอาบอกว่าสิบบาทคุดใช่ไหมไม่ใช่สิบบาทออมสิน เอฟ ซี ฮะอ่ะอย่างนี้ปะปาก็ขอเรียกว่าเป็นสภาพอ่าจะเป็นเก่าเก็บหรือผ่านการใช้งานดีเนาะเพราะสีก็จางแล้วอ่ะก็ซื้อขายกันได้แต่ราคายังไม่แรงแต่ปะปาว่านะ ก็อยู่กันประมาณนี้แหละเพราะว่าเหรียญเขาก็ค่อนข้างจะเผยโฉมกันเยอะเดี๋ยวนี้นะอ่าเผยโฉมกันเยอะอ่าช่องนั้นเปิดช่องนี้เปิดพื้นที่นั้นเปิดออกมาฮะก็มองเห็นกันมากมายใช่ไหมฮะอ่ามองเห็นกันมากมายราคาเหรียญก็เลยไม่แรงอันนี้ก็เป็นใบรายการอะไรสักอย่างหนึ่ง อาร์ เอฟ ซี ฮะมาดูเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑเนี่ยใครที่มีนะหนึ่งบาทพญาครุฑฮะก็ปะปารับซื้อปะปารับซื้อใครที่มีนะวันนี้เราได้กันมาหลายเหรียญเนี่ยส่งมานะฮะ เอฟ ซี นะฮะนะถ้า เป็นสภาพอ่าปกติธรรมดาอย่างเงี้ยไม่มีขาแว่นเนี่ยนะไม่มีขาแว่นจริงๆเนี่ยเราก็รับซื้อกันประมาณยี่สิบบาทนะถ้าไม่มีขาแว่นแล้วผุก่อนสนิมดำจับเกาะติดสนิมผุอ่าเป็นเหรียญผุเลยเนี่ยแบบนั้นเราขอคัดออก เอฟ ซี นะปาส่งต่อไม่ได้เนาะขายไม่ได้นึกออกไหมฮะอ่ะอย่างนั้นเราเป็นการต้องต้องคัดออกถ้าหากเป็นแบบเนี้ยสภาพอย่างนี้นะฮะไม่มีขาแว่นก็ไม่เป็นไรปาปารับซื้อนะก็เหรียญหนึ่งก็ยี่สิบบาทฮะที่จริงจำนวนการผลิตเขาเยอะแต่เขาได้รับความนิยมเขามีตำนานของพญาครุฑอย่างจุดนั้นจุดนี้มาอะไรประมาณนี้คนก็เลยนิยมมาตลอดโอเคเนาะถ้าหากว่ามีขาแว่นกันชัดเจนเนี่ยเราก็ให้ราคายี่สิบห้าบาทบ้างถ้าสวยขึ้นมาเรื่อยๆก็เป็นสามสิบบาทบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นโอเคเนาะสำหรับหนึ่งบาทครุฑ เอฟ ซี ฮะเริ่มต้นที่เหรียญละยี่สิบบาทเนาะก็ถ้าหากเป็นเหรียญผุเหรียญพังเหรียญอะไรมากๆฮะก็ เราก็ขอคัดออกประมาณนั่นแหละก็คุยกับแอดมินน่าจะคุยกับแอดมินมาบ้างแล้วเนาะอ่ะโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดู เอฟ ซี ฮะหนึ่งบาทหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดินฮะเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้าใน เอฟ ซี ฮะ ตราแผ่นดินเนี่ยมาจากรัชกาลที่ห้านึกออกไหมฮะเป็นตราของสมัยรัชกาลที่ห้าแต่ว่าเราก็มาใช้ในรัชกาลที่เก้าด้วยประมาณนี้แหละนะปาปาก็ลืมๆข้อมูลแล้วล่ะนะเพราะทำหลายรายการอย่างนี้อ่ะโอเคเนาะใครที่มีฮะหนึ่งบาทเนี่ยปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินเนี่ยเหรียญนึงก็ประมาณสี่บาทถ้าเป็นสภาพนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำในสีเหรียญละสี่บาทนะแต่ไม่ใช่เหรียญที่มีสนิมกัดผุก่อนมาแล้วไม่เห็นลวดลายเคยเห็นไหมฮะเหรียญผุๆอ่ะนะมองไม่เห็นแบบนี้เลยถ้าสภาพเนี่ยปาปารับซื้อให้อยู่แล้วสี่ สี่บาทนะนะถ้าแย่กว่านี้เลยก็ปาปาไม่มั่นใจว่าสามบาทจะจะเป็นไปได้ไหมก็อาจจะมีบ้างบางเหรียญเนาะเราก็จะพยายามช่วยคัดที่แย่ลงมาก็สามบาทถ้าแย่กว่าสามบาทก็ เอฟ ซี ฮะ ก็คงต้องต้องจอดกันก่อนโอเคเนาะถ้าแบบนี้ก็ประมาณสี่บาทนะเอาใครที่มีนะส่งมานะฮะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทพญาครุฑ หนึ่งบาทพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ดหรือว่าหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินส่งมานะปาปารับซื้อนะฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดู อ่าอันนี้เป็นสองสี่เก้าสามใช่ไหมอ่าปีสองสี่เก้าสาม เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่เก้าอ่ะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ ราคาไม่แรง เอฟ ซี ถ้าปาปาไม่ลืมจำนวนการผลิตน่าจะประมาณสักยี่สิบหรือว่ายี่สิบสามล้านเหรียญนี่แหละ นะ วงการนักสะสมเนี่ยเขามองว่าเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้รับความนิยมแต่ว่าปอปานั้นจะพยายามค้นหาข้อมูลแล้วเอามาประยุกต์มาดัดแปลงนะคือดัดแปลงหมายความว่านักสะสมบางคนบางบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเหรียญชุดนี้มีกี่ชนิดราคามีเนื้ออะไรบ้างเนื้อทองเหลืองเนื้อดีบุกเนื้อทองแดงอะไรประมาณนั้นปอปาก็พยายามจะไปเจาะหาข้อมูล เอฟ ซี ฮะแล้วก็เอามาประยุกต์สร้างขึ้นมาใหม่ให้นักสะสมระดับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยได้เล็งเห็นคุณค่าของเหรียญเหรียญนี้ก็น่าจะเรียกเหรียญเก่าโบราณได้เลยเนาะนะอยู่ในยุคของปลายรุ่นเก่าโบราณอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะก็นะถ้าครบชุดก็น่าสะสมน่าเก็บสะสมนะถ้าครบชุดจริงๆแต่ว่าถ้าเหรียญเดียวอย่างนี้เลยก็ อ่าขึ้นอยู่กับนักสะสมนี่แหละเพราะว่าถ้าเหรียญเดียวแบบนี้เลยก็ เอฟ ซี ฮะเขาผลิตออกมาเยอะนึกออกไหมฮะ ยี่สิบล้านเหรียญกว่าๆหรือว่ายี่สิบสามล้านเหรียญนี่แหละ นะคือถือว่าผลิตเยอะกันเลยแหละปีสองสี่เก้าสามนะ เอฟ ซี นะก็จะมีอ่าสิบสตางค์นะกับห้าสตางค์นะผลิตน้อยนะอย่างนั้นราคาแพงกว่าอย่างนี้แต่เนี้ยปกติซื้อขายไม่ได้แต่ปะปาให้ติดมาเพราะปะปามีปะปาก็มาประยุกต์ใช้งานใช่ไหมฮะประยุกต์ใช้ประยุกต์แบบแปลงขายก็ครบอะไรประมาณนั้นก็ เนาะก็เดี๋ยวใครมีก็ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาแล้วกันอันนี้เป็นปีอะไรเอ่ยฮะปีสามสี่ใช่ไหม อ่ะเป็นปีสามสี่ใช่ไหม อ่ะโอเคฮะตอนนี้ก็ราคาไม่แรงนะ เอฟ ซี ราคาไม่แรงนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ราคาร่วงแล้วเนี่ยปะปาก็รับนะนักสะสมก็ขอติดมาเพราะเขาก็บอกตรงว่าเออติดมาเหรียญหนึ่งสองเหรียญสามเหรียญได้ไหมพอได้ค่าส่งเขายอมรับทางด้านราคาผ่านการใช้งานเนี่ยปะปาก็รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะฮะนะไม่ผ่านการใช้งานตัวนี้ไม่ต้องพูดเลยฮะหลักร้อยห้าสิบบาทปะปาก็ซื้อยากแล้วเพราะอะไรฮะ เพราะเราขายออกยาก เอฟ ซี นะถ้าปะปาขายออกได้ปะปาไม่เคยกลัวทางด้านราคารับซื้อเข้านึกออกไหมฮะนะเพราะว่า อืมต้องยอมรับฮะบางชนิดราคานะถึงแม้ต้นตำนานที่ปะปาเคยขายออกมาเมื่อสองราวๆเกือบสองปีที่แล้วนะปะปาขายออกเหรียญละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเลยนะฮะนะเนี่ยพอลงแล้วก็ขึ้นยากก็ส่งผลกระทบไปถึงเจ้าของเหรียญที่ส่งขายเนาะใครกักตุนไว้ก็ถือว่าโชคร้ายไปเดี๋ยวรออีกนิดนึงเดี๋ยวก็โชคดี เอฟ ซี ฮะสะสมไว้ก่อนนะอันนี้เป็นสตางค์ เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นสตางค์น่าจะเป็นสมัยราชการที่หกนะ เอฟ ซี ฮะอ่าปีสองสี่หกสี่เป็นชนิดราคาห้าสตางค์เนื้อนิกเกิลสมัยรัชกาลที่หกนะโอเคเนาะเดี๋ยวมีหลายคนหลายท่านถาม อ่าอยากให้ปะปาทำเกี่ยวกับคลิปวิดีโอเหรียญสตางค์โบอาสตางค์รูบ้างอะไรบ้างโอเคเนาะนี่ติดคิวเยอะมากเลย เอฟ ซี ฮะทั้งปะปามาเปิดกล่องทั้งปะปามาทำ อี พี ปะปามาขายเหรียญแล้วก็งานอื่นๆด้วยก็ถือว่าเยอะเลยเดี๋ยวนี้ยังไงเดี๋ยวปะปาหาสละเวลาทำคลิปเพราะปะปาต้องทำอยู่แล้วเนาะก็ต้องรอนักสะสมใครที่อยากให้ปะปาทำคลิปที่แบบนะเหรียญเอาที่เหรียญหมุนเหรียญที่เราซื้อขายกันละกันที่ยังไม่ค่อยรู้นะฮะนะ อยากให้ปะปาทำคลิปก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาหรือก็บอกแอดมินมาทางไลน์นะปะปาจะรวบรวมแล้วก็จะทำให้ดูก่อนโอเคนะสำหรับเหรียญที่ปะปารับซื้อนะเหรียญที่ปะปาไม่ได้รับซื้อหรือแบงค์เนี่ยปะปาก็อาจจะยังไม่ได้ทำเนาะเพราะว่าปะปายังไม่มีเวลาจะจะทำเหรียญหรือว่าแบงค์ที่ปะปายังไม่ได้รับซื้อเราจะเน้นเฟ้นเฉพาะเหรียญที่ปะปารับซื้อเนาะโอเคนะฮะอ่ะนี่คือรายการเหรียญที่นักสะสม จากจังหวัดกำแพงเพชรส่งมาขายเอแอดมินบอกว่ามีพระเศียรเอียงใช่ไหม เอ๊ะตรงนี้ไม่เห็นพระเศียรเอียงเลยนะอ๋อเป็นเสียงรอห้าใช่ไหม อ่ะแอดมินเงียบไปไม่เป็นไรเนาะก็อ่ะรู้แล้วเราน่าจะเป็นเหรียญตรงเนี้ยโอเคเนาะนี่คือรายการเหรียญฮะ เอฟ ซี ฮะตรงเนี้ยถ้าถามว่าภาพรวมรับซื้อทั้งหมดไหมก็ถือว่า เอฟ ซี ฮะทั้งช่วยซื้อด้วยอย่างเหรียญแบบเนี้ยก็ก็ถือว่ารับซื้อทั้งหมดเลยอย่างเหรียญเป็นเหรียญช่วยซื้อนะนะแต่มีก็ส่งมานะอ่าชุดสตางค์ปีสองสี่เก้าสามนะแต่ว่าปาบอกไว้ก่อนเลยนะแจ้งอีกรอบห้าสิบสตางค์กับยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยราคาซื้อขายกันผ่านการใช้งานเนี่ยสามบาทสี่บาทห้าบาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะนึกออกไหมเขาผลิตมาเยอะนะถึงแม้ว่าจะถูกลั้นว่าเป็นเหรียญผลิตออกมาหลายปีแล้วอะไรก็ตาม เอฟ ซี ฮะนะจะไปเปิดรับซื้อเหรียญละห้าร้อยพันหนึ่งไม่ได้ลองลองเปิดสิฮะมีนักสะสมระดับมืออาชีพเขาเก็บไว้เยอะ เอฟ ซี ฮะ นะถ้าลองไปรับซื้อสุ่มสี่สุ่มห้านะเราก็ต้องดูราคาเราขายออกด้วยฉะนั้นจะไปรับซื้อเหรียญราคาอ่าสี่ร้อยห้าร้อย เหรียญปกติธรรมดา เอฟ ซี ฮะเหรียญถล่มแน่นอนแล้วก็คงไม่มีเจ้าของช่องท่านใดเนี่ยคือเจ้าของช่องเขาเขาศึกษามาแล้ว เอฟ ซี นะเขาไม่กล้ารับซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนช่องประปานั่นแหละเนาะก็อดเอาฮะใครถือเหรียญที่ผลิตมากโบราณก็ตามอดเอาราคาไม่แรงนะก็ศึกษาไปด้วยเนาะอ่ะขอบคุณเจ้าของเหรียญกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม นะก่อนจากกันไปก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮะหากช่องของปาปามีประโยชน์สำหรับท่านคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ